สวัสดีครับ ความจริงไม่มีโปรแกรมนะว่าจะทำคลิปในวันนี้ ลังเลใจเมื่อคืนเนี่ยเตรียมเตรียมข้อมูลไว้แล้ว คู่แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ระหว่างแมนยูกับแมนซิตี้เนี่ย ก็ตั้งใจดูแล้วก็ มีการเก็บข้อมูลเหมือนดู liverpool เล่นเลยนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่รู้จะว่าจะโฟกัสไปที่ การเล่นทีมไหนดีลึกๆก็เอาใจช่วยโซชาแหละนะครับเพราะในใจเนี่ยก็ห่วงอยู่เหมือนกันนะครับกลัวแมนยูเนี่ยนะครับจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับโซชาเนี่ยเยอะ ก็อยากจะ save โซชาไว้ แต่เกมเมื่อคืนเนี่ยก็เห็นสภาพที่มันดูไม่จืดนะครับของแมนยูอีกเหมือนกัน แต่ก็แพ้ไม่เยอะนะครับแพ้ทีมว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกจากหลายๆสำนักที่ว่ากันนะครับ อย่างกูรูของ บี บี ซี เนี่ยก็ให้ทั้งสิบสามคนนะครับให้แมนซิตี้เนี่ยเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้นะครับ โอกาสแรกของแมนซิตี้เนี่ยมาเร็วมากเพราะตั้งแต่เริ่มเกมเลยก็แมนซิตี้ก็ดันขึ้นบุกเลยแล้วก็แมนยูเนี่ย แทบจะไม่มีโอกาสครองบอลเลยนะครับ โอกาสจะแจ้งก็เป็นจังหวะที่กุนโดวานเนี่ย จ่ายบอลต่อให้ไปที่ เควิน เดบรอยนะแล้วก็เดบรอยเนี่ยนะครับก็จ่ายให้เบเนโดซิบา จากตรงกลางออกไปทางขวาแล้วก็ก็จังหวะนั้นเลยนะครับเบเนโดซิบาก็ตัดเข้ามาแล้วก็จัดการยิงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นประตู แล้วก็มีจังหวะขึ้นโหม่งนะครับของแม็กควายซึ่งลูกครอส ของชอเนี่ยนะครับจากจังหวะฟาวของเคซุสซึ่ง แมนซิตี้เนี่ย ก็ใช้วิธีการตัดไฟแต่ต้นลม เป๊ปก็บอกอยู่นะครับนักเตะอันตรายของแมนยูเนี่ยมีอยู่สองคน ก็มีโรนัลโดนะครับกับบรูโน่นะครับแต่บรูโน่เนี่ย ผมขอเรียกว่าบรูโน่แล้วกันเพราะว่า ทางแมนซิตี้เนี่ยตัดเป็นตัดจริงนะครับ แล้วก็ไม่กลัวโดนใบเหลืองด้วย ไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ยก็ใจดีใจดีนะครับก็ไม่ให้ใบเหลืองเลยนะครับแล้วก็ ลูกที่เป็นประตูเนี่ยก็เกิดจากจังหวะเริ่มต้นทางฝั่งขวานี่เลยนะครับซึ่ง เป็นบอลที่ cross เข้าไปของคายวอลเกอร์แล้วก็ ทางเสาไกลเนี่ยก็มีผู้เล่นสองคนของแมนซิตี้ สอดเข้าไปจัดการเข้าฮอสนะครับแต่เป็นกุนโดวานนะครับที่ เข้าฮอสแล้วก็บอลนี้มันก็ผ่านหน้าประตูไป แล้ว แนวรับ ของแมนยูเนี่ยนะครับ ดูเหมือนจะเป็นลินเดเลิฟเนี่ยแหละครับเตะออกมา แล้วก็ไอ้บอลที่เตะออกมานะครับ ผู้เล่นของทางแมนซิตี้ซึ่งดันสูงมาเนี่ยนะครับก็จัดการ เปิดทิ้งออกไปด้านข้างนะครับมาทางฝั่งซ้าย ตัวที่เปิด จากหลังขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นดิอาสนะครับที่เปิดขึ้นมาแล้วก็คันเซโลเนี่ยนะครับก็มีเวลาเยอะมากนะครับ แนวรับของแมนยูเนี่ยนะครับไม่มีใครไปปิดการเติมเกมของคันเซโลเลยแล้วก็คันเซโลเกมนี้เนี่ยก็เป็น man of the match ด้วย นะครับก็เลยทำให้คันเซโลเนี่ยนะครับ ได้เปิดเข้าไปแบบง่ายๆเลยนะครับ พอไปสุดเส้นหลังเนี่ยเราก็ตัดสินใจเปิดเข้าไปไบยี่เนี่ยยืนตำแหน่งไม่ดีนะครับก็เคลื่อนที่เข้ามาเพื่อจะเตะสกัด แล้วไอ้บอลที่เตะสกัดนั่นแหละครับ มันก็พุ่งเข้ากรอบสุดปัญญาของเดเกอานะครับที่จะเซฟได้ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเดเกอาเนี่ยก็ต้องเซฟพลวันเลยนะครับ รวมไปเสร็จครึ่งแรกนี่เดเกอาเนี่ยเซฟถึงเจ็ดหน ไอ้ลูกที่อันตรายมากๆเนี่ยไม่ใช่มาจากผู้เล่นแมนซิตี้นะ ลูกที่อันตรายมากๆเลยเนี่ยที่ เดเกอา เนี่ยต้องเหนื่อยมากเป็นพิเศษเนี่ยก็มาจากแนวรับของตัวเองนี่แหละนะครับ ในเจ็ดลูกเนี่ย จากการป้องกันการยิงประตูของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยต้องมีสามลูกอะนะครับแต่ป้องกัน ลูกของไบยี่ไม่ได้ ไบยี่เนี่ยยืนตำแหน่งไม่ดีนะครับพอขยับเข้ามาเล่นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าจังหวะวางเท้าอ่ะ มันสกัดไม่ดีแต่มันผิดพลาดตั้งแต่การปิดการขึ้นเกมของคานเซโลและ แล้ว พอแมนยูเนี่ยจะขึ้นเกมแน่นอน ทางแมนซิตี้ก็รู้ว่าบอลมันจะไปอยู่กับใครนะครับ ก็มีบรูโน่กับโรนัลโดสองคนนั่นแหละนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็ถูกตัดเกมตลอดนะครับมีโอกาสขึ้นไปอยู่เหมือนกันแล้วก็มีจังหวะหนึ่งนะครับที่ลูกครอสนะครับ ดูเหมือนจะเป็นชอนะครับที่เปิดเข้าไปแล้วก็โรนัลโดเนี่ยนะครับก็วอลเล่ในจังหวะนั้น แต่ก็ผู้รักษาประตูของ แมนซิตี้เนี่ย ซึ่ง ก็ยืนตำแหน่งดีเซฟไปได้นะครับแล้วบอลที่กระดอนมาเนี่ยกรีนวูดอยู่ในตำแหน่งที่ดีแต่บอลเนี่ยมันกระดอนมาแล้วกรีนวูดเนี่ยไม่มีความพร้อมที่จะซ้ำลูกนั้นนะครับ ถ้าลูกนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นผู้เล่นที่เก๋าๆหน่อยเนี่ยผมว่า ลูกนี้ น่าจะถูกชาร์จเข้าประตูไป แล้วก็นาทีที่ยี่สิบเก้าก็เป็นจังหวะยิงของเคซุสที่ ดี เค อาร์ นี่เซฟแบบสุดๆจริงๆประตูที่เป็นประตูปิดท้ายของเกมนี้ ก็เป็นช่วงของท้ายครึ่งแรกเลยนะครับเป็นประตูของเบร์นาโดก็เกิดจากการเปิดของคันเซโลอีกแหละ บอลเนี่ยมันขึ้นจากทางขวาโดยกุนกันเนี่ยนะครับเชื่อมเกมกับเบร์นาโดแล้วก็ปาดออกมาให้คันเซโลแล้วก็คันเซโลเนี่ยซึ่งอยู่หน้ากรอบเขตโทษก็ early cross นะครับลึกเข้าไปนะครับแล้วก็เบร์นาโดเนี่ย พอจ่ายบอลให้แล้วนี่ก็เคลื่อนที่เข้าไปในกรอบเขตโทษ ที่ตรงนั้นเนี่ยมีทั้งชอและแม็กควายแต่ว่าทั้งคู่เนี่ย ไม่ยอมที่จะเตะสกัด ก่อนที่บอลมันจะตกนะครับเบร์นาโดเนี่ยสอดเข้ามาในมุมอับสายตาแล้วก็ตัดสินใจดีดด้วยข้างเท้าด้านนอก ผ่าน เด เค อาร์ ซึ่ง เซฟไม่รู้จะเซฟยังไงแล้วนะครับเข้าประตูไปแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ได้เห็นภาพ ของความเถื่อนของโรนัลโดในครึ่งหลังนะครับที่ เจตนาเล่นน่าเกลียด ก็มีตัวที่เล่นน่าเกลียดเนี่ยนะครับมี ให้เห็นอยู่เนี่ยอยู่สองคนนะครับก็คือโรดรี้เนี่ยนะครับ จงใจเลยนะครับที่จะเล่น ลูกชอนะครับลูกนั้นเนี่ยมีการมองก่อนด้วยจังหวะที่ลูกชอเคลื่อนที่เข้ามา มองคนก่อนนะครับแล้วก็ลูกนั้นเนี่ยมีจังหวะแถมแล้วก็ลูกชอเนี่ย ก็เจ็บจากตรงนั้นเล่นต่อยนิดหน่อยแล้วก็ถูกเปลี่ยนออกโรนัลโดเองเนี่ยนะครับ ก็มีจังหวะที่เข้าไปย่ำ เควินเดอบรอย ลูกนี้เนี่ยถ้าดู วี เอ อาร์ เนี่ยผมว่ามีโอกาสโดนใบแดงสูงมากเลยโรนัลโดโดนแค่ใบเหลืองนะครับคือเดอบรอยเนี่ยหลุดออกนอกสนามและ โรนัลโดเนี่ยพุ่งเข้าไปย่ำ มันไม่ได้เตะน่าเกลียดเหมือนตอนเตะเคอร์ติสโจนของเรานะ แต่ว่ามันก็น่าเกลียดนะครับแล้วก็ในครึ่งแรกเนี่ยนะครับแมนยูเนี่ยครองเกมแค่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง มีโอกาสสามหนเข้ากรอบหนึ่งก็จากโรนัลโดนั่นแหละครับแล้วก็ไม่เป็นประตูส่วนแมนซิตี้เนี่ยนะครับมีโอกาสถึงสิบหนนะครับเข้ากรอบห้าเป็นประตูสอง จังหวะในการครองเกมทั้งหมดเลยเนี่ย หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จบเกมเนี่ยนะครับภาพรวมเนี่ยแมนยูก็กระเตื้องขึ้นมาหน่อยนึงครับก็คือครองบอลเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาสยิงทั้งหมดห้าหนก็เข้ากรอบหนเดียวจากโรนัลโดนั่นแหละนะครับจากลูกวอลเล่ ส่วนแมนซิตี้เนี่ยก็เข้าทำแบบขำๆเพิ่มอีกสักหกหนที่เหลือก็คือคุมเกมแล้วก็สอนบอลการถ่ายบอลไปมานะครับครองบอลรวมเนี่ยก็ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เกมนี้เนี่ยมีจังหวะน่าเกลียดอย่างสองจังหวะที่ผมพูดนี่แหละนะครับก็คือ โรดรี้เนี่ย เจตนาเล่นชอชัดเจนนะครับแต่เพียงแต่ว่ากรรมการเนี่ยไม่ทันเกมนะครับแล้วก็โรนัลโดเนี่ยเข้าไปย่ำใส่เดอบรอยน่าเกลียดมากนะครับ จบเกมเกมนี้เนี่ยแล้วก็ คู่ถัดมาเลยเนี่ย ก็ ทางเชลซีเนี่ยเปิดบ้านเจอกับเบิร์นลี่ซึ่งผมก็หวังนะครับว่าเบิร์นลี่เนี่ยน่าจะชนะแล้วก็เกือบเกือบชนะจริงนะ จังหวะหลุดไปของเจโรดริเกรสเนี่ยนะครับเสียดายมากเลยช่วงท้ายเกมเนี่ย ใจไม่ถึงพอนะครับทั้งที่เป็นตัวสำรองแล้วก็ผมมองว่าสปีดฝีเท้าเนี่ยน่าจะทันหลุดเข้าไปลูกนี้เนี่ยน่าจะลองวัดเลยนะครับ แต่ พอได้บอลไปถึงหน้ากรอบเขตโทษผู้เล่นของ เชลซีเนี่ยไล่มาก็ตีวงเลี้ยวออกมานะครับ ไม่ตัดสินใจเนี่ยยิงให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดถ้ายิงเนี่ยยังมีลุ้นนะผมว่าก็พาบอล ตัดออกมาทางขวานะครับแล้วก็พยายามครองบอล แล้วก็จบเกมไปเสมอ หนึ่งหนึ่ง ลูกที่ทางฝั่งเชลซียิงได้ก็เป็นไคฮาวเวิร์ดนะครับ จากจังหวะลูกครอส ของ ริชเจมส์ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยผมว่าฟอร์มเนี่ย โดยภาพรวมเนี่ย ดูเหลื่อมเทรนต์นิดๆด้วยซ้ำไปนะครับโอเคลูกเปิดบอลยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าภาพรวมทั้งการเปิดบอลการยิงประตูแล้วก็การเล่นเกมรับเนี่ยผมว่าริชเจมส์ ดูดีกว่าเทรนต์นะครับ แต่ถ้าในลักษณะการเล่นคล้ายๆกับกองกลางเนี่ยเทรนต์เนี่ยก็จะมีจุดนี้ที่ดูดีกว่านะครับ การที่ได้ประตูเร็วแล้วก็มีโอกาสหลายหนเลยเนี่ยแต่ว่าความไม่เด็ดขาดพอแล้วหลายๆจังหวะนะครับที่นิกโป๊ปเนี่ยนะครับก็โชว์ super save ถ้าจัดผู้เล่นในสิบเอ็ดผู้เล่นยอดเยี่ยมเนี่ย เดเคอากับนิกโป๊ปเนี่ยนะครับเบียดกันแบบโอ้โห ต้องใช้หนวดอะนะฟาดกันที่หนวดเลยผมว่าทั้งคู่อะ เหนียวพอกันแต่เดเนี่ยนะครับพลวันมากกว่าตรงที่ต้องป้องกันทั้งเพื่อนร่วมทีมด้วยแล้วก็ป้องกันทั้งฝั่งแมนซิตี้ด้วย ส่วนนิกโป๊ปเนี่ยส่วนใหญ่ก็ป้องกันผู้เล่นของทางเชลซีซะมากกว่าเชลซีไม่เด็ดขาดเองนะครับอย่างที่ผมพูดไว้นะครับว่า <coughs> การที่เชลซีนำเราสามแต้มเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันจะการันตีว่าเชลซีเนี่ยจะไปยาวๆแล้วก็เข้าป้ายหลายๆจังหวะที่เชลซีเนี่ยน่าจะเสียประตูแล้วมันไม่เสีย ตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่งเสียสี่ประตูเท่านั้นเองจากสิบเอ็ดเกม อย่างที่ผมบอกไว้นะครับถ้าดูค่า เอ็กซ์ จี เนี่ยเชลซีเนี่ยควรจะเสียประตูอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปด ประตูตอนนี้นะครับแต่ว่าก็เสียแค่สี่ประตูเท่านั้น ส่วน liverpool เองเนี่ย ก็เสียประตูตามค่า เอ็กซ์ จี เนี่ยไม่ได้คาดเคลื่อนจากค่า เอ็กซ์ จี เท่าไหร่คือจังหวะที่ควรเสียก็เสียเนี่ยนะครับ สรุปเกมในค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย แมนยูก็ ถูกย้ำเข้าไป ผมก็คิดว่าเฮ้ยเป๊ปมันอ่านไลน์กลุ่มหรือเปล่าวะแต่ ดูจากสัมภาษณ์ของโอเล่แล้วดูมั่นใจมากนะครับว่าแกน่าจะอยู่ยาวก็อยู่เป็นมิ่งขวัญให้เหล่ากองเชียร์แมนยูเนี่ยนะครับ ได้มีความรู้สึก ห่วงใยกับทีมของตัวเองเนี่ย มากๆกันแล้วกันนะครับ คู่ถัดมาเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ที่เตะในช่วงเดียวกับเชลซีเนี่ยนะครับก็ แพ้ให้กับนอริชซึ่งก็ชนะเกมแรกนะครับ เบรนท์ฟอร์ดพอไม่มีดาวิดลายาเนี่ย แล้วก็มีผู้เล่นหลายคนที่เจ็บเนี่ยตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดก็เป็นทีมน้องใหม่ที่ขึ้นชั้นมาธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นมากมาย คุณภาพ ของผู้เล่นที่มันเป็นผู้เล่นตัวหลักเนี่ยคือ key สำคัญที่ทำให้เบรนท์ฟอร์ดน่ากลัวเราบังเอิญไปเจอเบรนท์ฟอร์ดในช่วงที่ผู้เล่นเนี่ยมันครบมันพร้อมๆนะครับ เกมล่าสุดเนี่ย ยังก็กล้าแพ้ให้นอริชนะครับหนึ่งประตูสอง ก็ประตูที่มายิงตีไข่แตกได้เนี่ยก็มายิงได้ในครึ่งหลังนะครับจากจังหวะ ลูก cross นะครับลึกมาแล้วก็แบ็คที่เติมขึ้นไปสูงนะครับก็คือเฮนรี่เนี่ยนะครับก็สอดเข้าไปทำประตูจากทางเสาไกลนะครับสองประตูที่โดนก็โดนเร็วนะครับโดนลูกแรกนาทีที่หกจากมาทิอัส นอร์มันแล้วก็นาทีที่สิบเก้าก็เจ้าเก่านะครับก็ทิโมพุกกี้ ส่วนคู่เชลซีเนี่ยเสียดายตรงที่เจโรดริเกรสเนี่ยนะครับใจไม่ถึงพอนะครับจังหวะที่หลุดเดี่ยวไปเนี่ยลูกนั้นนะครับไม่น่าไปเลี้ยวออกขวาเลยนะครับพาบอลลุยเข้าไปเลยนะครับไปวัดกับเมนดี้ดู ถ้า เข้าไปแล้วลองวัดดูเนี่ยมันก็ยังได้ลุ้นนะผมว่าเจโรดริเกสเนี่ยนะครับเป็นคนที่จบสกอร์ได้นิ่งด้วยนะครับเสียดายนะครับ แล้วก็คริสตัลพาเลซเนี่ยก็เริ่ม โชว์ผลงานเนี่ยดีต่อเนื่องนะครับก็ชนะวูฟไปได้สองต่อศูนย์นะครับก็ชนะติดต่อกันสองเกมแล้วนะครับ จากซาฮาแล้วก็คอนเนอร์คาร์เลเกอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว ที่ยืมมาจากเชลซีด้วยนะผมว่าตัวนี้น่าจับตามองมากๆซีซั่นหน้าเนี่ยน่าจะกลับไปเชลซีแต่ว่าเชลซีเนี่ยมีสต็อกผู้เล่นเยอะนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะบริหารจัดการยังไงนะครับผู้เล่นที่ปล่อยยืมในหลายคนเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เริ่มโชว์ผลงานโดดเด่นขึ้นมาแล้วนะครับส่วนไบรตันเนี่ยเสมอกับนิวเนี่ย ก็จังหวะที่ ได้ประตูเนี่ยก็เป็นทรอสซาเนี่ยครับที่ทำแสบกับเราเนี่ยแหละนะครับ ได้บอลในกรอบเขตโทษแล้วก็เท้าเร็วมากนะครับเกี่ยวบอลหลบผู้เล่นนิวคาสเซิลที่เข้ามาแล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยผู้เล่นของนิวคาสเซิลเนี่ยก็ไม่ละเอียดพอด้วยนะครับ ยั้งตัวไม่ทันนะครับก็เลยมี contact ล้มในกรอบเขตโทษ ก็เสียจุดโทษแล้วก็ทรอสซาก็ยิงเองนะครับนาทีที่ยี่สิบสี่ แล้ว ครึ่งหลังเนี่ยผมไม่ได้ดูนะครับ กะว่าจะเข้าไปนอนแล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งอ้าวเฮ้ยเสมอเว้ย ก็เลยไปดูไฮไลท์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เป็นจังหวะที่ เฮเดนนะครับไอแซคเฮเดนเนี่ยนะครับก็ยิงตีเสมอให้นาทีที่หกสิบหกนะครับ แล้วมีจังหวะหลุดเดี่ยวของคาร์ลวินสัน ผู้รักษาประตูของไบรตันเนี่ยนะครับออกมานอกกรอบก็เลยตัดสินใจตัดไฟแต่ต้นลมแล้วก็ตัวเองก็รับใบแดงไป แต่เกมนี้เนี่ยทดเกือบแปดนาที ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเกมหน้าเนี่ยนะครับ กุนซือคนใหม่ของนิวคาสเซิลเนี่ยก็จะมาทำหน้าที่แล้วนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยนะครับตอนนี้บนตารางเนี่ย ก็เห็นนะครับว่าเชลซีเนี่ยแต้มก็ขยับขึ้นมาแค่แต้มเดียวจากยี่สิบห้าเป็นยี่สิบหกนะครับ แมนซิจากยี่สิบก็เป็นยี่สิบสาม liverpool เนี่ยเตะคืนนี้นะครับ ตอนห้าทุ่มครึ่ง เจอกับ ทีมอันดับสี่นะครับ ขุนค้อนเวสต์แฮมที่มีอยู่ยี่สิบแต้ม ถ้าขุนค้อนสามารถชนะเราได้ก็แซงเราได้นะ แต่ถ้า liverpool เนี่ยชนะขุนค้อนได้เนี่ยเราก็ไปหายใจรดต้นคอเชลซีที่ยี่สิบห้าแต้มนะครับแล้ว เกมเยือนเนี่ยการันตี liverpool เนี่ยผมมั่นใจว่า liverpool เนี่ยสามารถใส่สกอร์รอไว้ล่วงหน้าเลยยังไงก็ยิงประตูได้แน่นะครับแต่จะป้องกันไว้ดีแค่ไหนนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนปีศาจแดงนะครับก็อยู่อันดับห้า ก็ยังไม่ได้ลูดลงไปไกลมากเพราะว่าหลายทีมเนี่ยที่จะเตะในวันนี้เนี่ยนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะเบียดขึ้นไปได้ก็มีสิบเจ็ดแต้มเท่ากับ ทีมอาร์เซนอลนะครับ ดูและคืนนี้เนี่ยก็มีคู่น่าดูหลายคู่นะครับอาร์เซนอล เจอกับวัตฟอร์ดนะครับแล้วเอเวอร์ตัน เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ลีดเจอเลสเตอร์นะครับน่าดูทุกคู่เลยแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องบริหารเรื่อง นี่แหละการพักผ่อนนะครับรู้สึกร่างกายมันไม่ fresh อะไร ส่วนคู่ดึกเนี่ยเป็น เจ้าบ้านนะครับเวสต์แฮมเจอ liverpool แล้วผมมั่นใจว่า เกมนี้นะครับ liverpool เนี่ยจะขยับขึ้นไปไล่เชลซีแบบหายใจรดต้นคอนะครับลูกได้เสียเนี่ยก็จะกลับมาดูดีขึ้น ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ย ผมไม่กลัวนะไม่กลัว เวสต์แฮมเท่าไหร่นะครับเล่นกับเวสต์แฮมเนี่ยในจังหวะที่ฟอร์มเวสต์แฮมดูดีแค่ไหนก็ตามเนี่ย liverpool เนี่ยเล่นกับเวสต์แฮมเนี่ยไม่ขี้เหร่เลยอันนี้ กล้าเจอไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะครับ ไม่กลัวนะครับเวสต์แฮมสวัสดีครับ